เปิดตัวอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับ MELA ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่อยู่คู่กับผู้บริโภคมาอย่างยาวนาน กับงาน MEGICAL of MELA X NOEUL ที่จัดขึ้นในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2567 ณ โรงละครเคแบงก์สยามพิฆเนศโดยครั้งนี้คุณเป็ดกองแก้ว บุญญานุวัฒน์ Chief Executive Officer บริษัทลอลลี่ประเทศไทยจำกัด ได้ถือโอกาสแถลงข่าวแนะนำแบรนด์ MELA และเปิดตัวผลิตภัณฑ์เมล่าโรเซ่ซึ่งเป็นอาหารเสริมบำรุงผิวที่มีผลวิจัยรองรับ สามารถต้านอนุมูลอิสระลดริ้วรอย และทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้น พร้อมเจาะตลาดวัยรุ่นด้วยการสร้างความฮือฮา ดึงนักแสดงหนุ่มสุดฮอต โนอึล-ณัฐรัชต์ ตังวาย ขึ้นแทนเป็นพรีเซนเตอร์คนแรกให้กับแบรนด์อีกด้วยค่ะ
สำหรับงานวันนี้นะคะก็คือเป็ดตั้งใจนะคะที่จะพาแฟนคลับของน้องเนี่ยมาเจอกับน้องนะคะแล้วก็มาร่วมสนุกนะคะกับแบรนด์ MELA นะคะเพราะว่าน้องเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์มาก็ตั้งแต่ปีที่แล้วประมาณเดือนธันวานะคะก็เลยอยากเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะก็เลย เป็นการเกิดงานนี้ขึ้นมาแล้วก็อยากให้มันแบบว่ายิ่งใหญ่ให้สมกับแบบว่าที่เราเลือกเขามาเป็นพรีเซนเตอร์เดี่ยวครั้งแรกเลยอะค่ะ
ทำไมถึงเลือกโนอึลนะคะ
คือ ก่อนหน้าเนี้ยค่ะพอออกสินค้าออกมานะคะเราก็นั่งมองหาว่าใครที่จะเหมาะเป็นพรีเซนเตอร์อะค่ะแล้วพอมาเห็น น้องนะคะผิวพรรณน้องค่อนข้างดีมากแล้วก็ตอนแรกเนี่ยก่อนที่จะเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยเป็ดลองจ้างน้องนะคะมาจัดงานแฟนมีต1ครั้งจัดก่อนลองก่อนว่าเอ๊ะเราจะเคมีตรงกันไหมสรุปคือน้องแบบน่ารักแล้วก็ คือทำงานด้วยแล้วรู้สึกว่าเราไม่เกร็งอะค่ะมีความสุขแล้วคือรอยยิ้มของเขามันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้แหละใช่หลังจากร่วมงานกันครั้งแรกก็คือผ่านไปไม่กี่วันก็ ติดต่อไปขอเซ็นสัญญาเป็นพรีเซนเตอร์เลย
ก็ดีใจจริงๆต้องบอกว่าดีใจมากๆแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่แบบพี่เป็ดเลือกผมจริงๆก็แบบมีคนให้เลือกเยอะเลยแต่ว่าแบบก็เลือกผมตั้งแต่ครั้งแรกที่เราเจอกันเนาะก็รู้สึกว่าแบบว่าพี่เป็ดน่ารักมากๆพี่เป็ดแบบ ไม่ถือตัวพี่เป็ดก็แบบเป็นกันเองตัวผมเองก็แบบว่าก็ยิ้มก็อะไรปกติก็แบบว่าดีใจที่แบบได้ร่วมงานกันแล้วก็ดีใจที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของ MELA ด้วย
คือ MELA เนี่ยค่ะต้องบอกก่อนว่าเขาเกิดมาจาก Social ก็คือ TikTok นะคะแล้วก็เราก็ขายมาสักพักหนึ่งจน สินค้าเนี่ยมันไม่ใช่แค่เป็นสินค้ากระแสน่ะค่ะคือลูกค้ากินแล้วเขาก็กลับมารีวิวว่ามันกินแล้วเห็นผลกินแล้วแก้ปัญหาให้กับตัวลูกค้าได้จริงๆอะค่ะเราเลยรู้สึกว่ามันจะหยุดแค่แบบแค่นี้ไม่ได้ค่ะมันต้องเติบโตไปข้างหน้าอีกเพราะว่าตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยสารสกัดทุกอย่างอะค่ะเป็นสารสกัดที่ค่อนข้างดีมากๆนะคะแล้วก็เราไม่ได้ขายแค่ในประเทศไทยนะคะตอนนี้ก็เริ่มกระจายไปสู่ประเทศลาวแล้วด้วยแล้วก็กลุ่มลูกค้าเนี่ยจะเป็นกลุ่มเมียนมาด้วยนะคะแล้วก็สปป.ลาวรวมถึงคนไทยอะค่ะเราก็เลยอยากเลือกน้องมาเป็นพรีเซนเตอร์เพราะว่า inter fan น้องเยอะเราอยากจะให้ MELA เนี่ยไปต่อในอีกหลายประเทศอะค่ะ มันเป็นจุดเด่นของสินค้าที่ดีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อยากให้เขาเนี่ยไปต่อได้ไกลกว่านี้อะค่ะ เร็วๆนี้นะคะ ก็คือจะมีทั้งหมด 7 สี จะเป็นโนอึล 7 สีนะคะ <laughs> ตอนนี้ก็จะมีตัว MELA Rose นะคะ ซึ่งจะเป็นตัว L-glutathione นะคะ แล้วก็มีตัว MELA C ก็คือเป็นตัววิตามินซีที่เสริมภูมิคุ้มกันนะคะ แล้วก็ตัว MELA Umbra นะคะ ซึ่งเป็นตัวที่ต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ปกป้องผิวจากรังสี UV นะคะ เพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่แดดค่อนข้างร้อน แล้วก็ผิวของคนส่วนใหญ่อะค่ะ คนไทยนะคะ ก็จะเจอกับปัญหาเรื่องผิวดำคล้ำเสียนะคะ แล้วก็ฝ้าเป็นหลักนะคะ ก็เลยเป็นที่มาของผลิตภัณฑ์ที่ออกมา แล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกหลายสีที่จะตามมาค่ะ เพราะว่าต้องโนอึล 7 สี คอนเซ็ปต์ของเรา
โนอึลดูแลคุณทั้ง7วันครับ
กระแส เออ
ออกมาตอนนี้ค่ะ ล็อตที่2ก็หมดแล้วเหมือนกันนะคะ ค่อนข้างดีนะคะ ผลตอบรับค่อนข้างดีมากเลยค่ะ แล้วก็แม้กระทั่งเราไลฟ์สดนะคะ คือยังไม่ทันได้พูดอะไร คือตะกร้า TikTok เนี่ยคือแบบมีแต่กูต้าคือเต็มเลย เพราะตั้งแต่เลือกเขามานะคะ เพราะว่า FC ของน้องเนี่ยตามมาซื้อยันทุกโซเชียลที่เราแบบเปิดขายเลยอะค่ะ
อืมจนทำให้เกิดงานวันนี้ด้วยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ พอถึงเวลาเราก็เลยรู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วล่ะที่จะต้องเปิดตัวให้อย่างเป็นทางการแล้วอะค่ะ เพื่อตัวน้องเองด้วย แล้วก็เพื่อแบรนด์ด้วย อยากให้มันแบบคนรู้จักมากขึ้น
นอกจากกิจกรรมในวันนี้แล้วกับโนอึลจะมีกิจกรรมอะไรอีกบ้างคะ
โอ้ปีนี้ทั้งปีเยอะเยอะมากเลยค่ะ
อืม
ก็เดี๋ยวจะมีอีกหลายงานนะคะ
ยาว
ก็มีแว่วๆคุยกับน้องกันอยู่ว่าเราอยากไปทะเลกัน
ๆอืมอันนี้โนอึลอยากไปครับ <laughs> ก็เลยขอ
เดี๋ยว <laughs> แต่ยังเลือกไม่ได้ ใช่ยังเลือกไม่ได้ให้น้องเลือกอยู่ว่าอยากไปทะเลไหนอยากแบบประมาณไหนอะก็ตามใจทุกอย่างเลยค่ะขอบอกน้องว่าทำงานกับพี่ขอให้แบบบอกมาแล้วกันว่าอยากทำอะไรคือจะ support ให้ทุกอย่างเลยค่ะเพราะว่าเลือกเขามาแล้ว สามารถติดตามได้นะคะใน TikTok เป็นหลักเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือชื่อช่องนะคะเจ้าพี่เป็ดเจ้าของแบรนด์ MELA นะคะ ก็จะมีสินค้าทุกตัวเลยนะคะ แล้วก็มี Facebook นะคะที่เป็น MELA Official นะคะ แล้วก็มี X ด้วยนะคะ ก็เป็น MELA Official เหมือนกันค่ะ แค่พิมพ์คำว่า MELA ก็จะขึ้นมาหมดเลยค่ะ แล้วก็ฝากน้องด้วย เพราะว่าเป็นพรีเซนเตอร์คนแรกเลยที่แบบว่า แบบเต็มตัวและเป็นทางการขนาดนี้ค่ะ
ก็ฝาก MELA ด้วยนะครับจะมีผลิตภัณฑ์ดีๆแล้วก็กิจกรรมดีๆเนี่ยออกมาตลอดทั้งปีแน่นอนยังไงก็ฝากทั้งคุณเป็ดฝาก MELA แล้วก็ฝากโนอึลด้วยนะครับเจอกันยาวๆตลอดทั้งปีเลยครับ